เธอจึงมักกลายเป็นที่ระบายอารมณ์ของเพื่อนๆเสมอ มีหลายครั้งเวลาที่เธอถูกเพื่อนแกล้งหนักๆ เธอก็มักจะแอบไปร้องไห้ที่ห้องน้ำชั้น3ห้องที่2คนเดียว ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ไม่ค่อยมีเด็กนักเรียนคนไหนกล้าย่างกายเข้าไปใกล้ เพราะทุกคนต่างก็รู้กันดี ว่าห้องน้ำชั้นนี้คือห้องน้ำของฮานาโกะซัง ฮานาโกะซังเป็นเด็กนักเรียนหญิง ที่เชื่อกันว่าเสียชีวิตและสิงสถิตอยู่ในห้องน้ำชั้นนี้มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีหลายคนเล่าให้ชิโอริฟังว่า เคยมีคนมาท้าทายฮานาโกะซัง แล้วหายตัวไปอย่างปริศนา บางคนก็พบว่าเป็นศพเสียชีวิต บางทีก็มีเด็กนักเรียนถูกทำร้าย บาดเจ็บสาหัส โดยที่เด็กนักเรียนเหล่านั้น มักจะบอกกับทุกคนว่ามันเป็นฝีมือของฮา